สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็เข้ามาดูดอกไม้นะคะ มาหาซื้อดอกไม้ จะไปไหว้พ่อกับแม่ของแฟนเนาะที่เขาเสียไปแล้วนะคะทุกคน ยังไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในอีกนะคะ อันนี้คือข้างนอกนะคะทุกคน ด้านนอกเนาะ มีดอกไม้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่ไง นี่ก็สวยนี่ จะเป็นดอกน้อยๆ สงสัยแฟนเขาจะไปซื้อกุหลาบแน่ๆเลย ปกติป้านุชก็จะเอากุหลาบนะคะทุกคนจ๋า นี่ สวยไหมคะ สวยเนาะ แต่มันไม่ใช่กุหลาบไง อันนี้ก็เหมือนกุหลาบอยู่นะนี่ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ดอกน้อยมากเลย เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะทุกคน เข้ามาดูข้างในเนาะ ข้างในก็เมื่อก่อนนี่เยอะแยะเลยนะคะทุกคนจ๋า ปีนี้ทำไมต้นไม้ข้างในบ้านนี้ จะมีหน่อยเดียวเองนะคะทุกคน ตอนนั้นป้านุชก็เอาแบบนี้ไปแหละ แต่ก็จะต้นเล็กๆนะคะ นี่ต้นใหญ่มากเลยทุกคนจ๋า ใบใหญ่มาก ดู สวยงามเลย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะคะทุกคนดูนะคะ แต่ก็สวยนะคะ ต้นอะไรใบหงิกๆแบบนี้ก็มีนะคะทุกคนเนี่ย ไม่รู้จักเนาะ ใบหงิก นี่เป็นบอนแน่ๆเลย สวย สวยมาก
Nej, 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 jag väntar med det. Men vi kan ju prata med henne. Ja.
นี่ต้นอะไรเอ่ยทุกคน ต้นอะไรเอ่ยดูนะคะ ไม่รู้จักแต่อยากรู้ <laughs> ตอนนั้นมีเยอะเลยนะ ตอนนี้ไปไหนหมดเลย แต่ข้างนอกเยอะมาก ป้านุชเข้ามาดูข้างในนะคะทุกคน แต่ข้างในเยอะเลยนะคะทุกคนจ๋า ข้างในเยอะเลย ดูนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะมีข้างนอกเนาะ แต่นี่มันเป็นต้นเล็กๆนะคะทุกคน กุหลาบต้นเล็กๆก็มีเนี่ย เอ้ยใช่ไหมอ้าวไม่ใช่สิ คิดว่ากุหลาบไม่ใช่ อันนี้ก็ต้นสวยทั้งนั้นเลยดู สวยนะคะทุกคน แต่ไม่เห็นมีกุหลาบเลย มีฟักทองด้วยนะคะทุกคนจ๋าฟักทอง คิดว่าฟักทองนะ แต่เขาจะปลูกแบบนี้ไง เป็นดอกไม้สวยๆ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน ซื้อดอกไม้เสร็จแล้วก็เลยมานะคะทุกคนจ๋า ก็จะมาไหว้ หาดอกไม้มาไหว้พ่อกับแม่เขานะคะ นั่นพ่อเขาก็ลูกเขาก็เดินไปที่ฝังศพของ พ่อกับแม่เขานะคะทุกคน แต่ไปหลายที่นะคะวันนี้ จะพากันไปดูเลยนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนก็เป็นพ่อกับแม่ของเขานะคะ ดิจะป๊าป๊ามาม่า ฮะ อ่าฮะ โอเค
Här har vi.
นี่นะคะทุกคนก็เป็น ที่เอาศพมาไว้นะคะทุกคนจ๋าอยู่ใต้ดินเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นั้นพ่อก็ลูกเขาก็เอาดอกไม้มาไหว้ ตากับยายนะคะ อันนี้ก็พอไหว้ป๊าป๊ามาม้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนพ่อแม่ของแฟนนะคะ ให้ดอกไม้เนาะคือการไหว้ของเขานะคะ ตรงนี้ก็คือศึกษาคนเป็น <laughs> ศึกษาคนตายนะคะทุกคน ป้านุชก็เรียกไม่ถูกเนาะ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะก็มีอีกที่นะคะ เขากำลังจะไปไหว้อีกที่นะคะทุกคน ก็คือ อันนี้คือ แม่ของ พ่อหรือพ่อของแม่อะไรก็ไม่รู้นะ เขาซับซ้อนกันไงเขาก็ต้องมาไหว้นะคะทุกคนจ้า มูนมูนอยู่
Japp. Så, den kan du ge vatten nu.
มูนมูน มูนมูน ของแฟนนะคะทุกคน
Sen när den
ก็จะมาทุกปี นะคะทุกคนจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะ
Det behöver inte. Har du vatten framme så jag stänker in. Där rakt ner. Visst var det såna, va?
ป้ามามาไปก่อนนะ กุดลัก ลิกะที่ <laughs> เดี๋ยวไปไหว้อีกที่นะคะทุกคนตรงนี้ก็
Ja.
เป็นที่แรกนะคะทุกคนก็ไหว้สอง มูนมูนค่ะแล้วก็ มูนมูนกับพ่อกับแม่เขานะคะทุกคนเดี๋ยวก็ไปอีกที่นะคะ วันนี้ก็มาเอา ดอกไม้หรือต้นไม้มาประดับ ที่คนเขาตายแล้วนะคะทุกคนก็จะมาไว้ที่หลุมศพนะคะทุกคนจ๋า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
Annars har du den stora. Så.
ก็จะเอาต้นไม้มาปลูกให้นะคะทุกคน ดอกไม้หรือต้นไม้นะคะ เอามาปลูก
Och så skulle du rota då ut
ให้เขา
rötterna. Så. Nej, ja. Gör lite sådär stora
ดูสวยงามนะคะทุกคนจ๋า
Men ganska lite jord faktiskt.
You inte have water under water
Ja, vi ska ha... Nej,
นะ
ja. Du ska hälla på vatten först här innan du sätter ner dem. Ja. Mycket där. Ja, vi jobbar.
นานๆก็จะมาทีนะคะทุกคน ปีหนึ่งเลยนั่นแหละนะคะทุกคนจ๋า ต้องเอาต้นดอกไม้หรือว่าต้นไม้นะคะมาปลูกให้สวยงามนะคะทุกคน ต้องมาประดับให้เขาเนาะ ดูแล้วก็น่าสงสารนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ลูกชายอันนี้ก็พ่อนะคะทุกคน ลมโหยหวนนะคะทุกคนจ๋า ถ้าเป็นอย่างประเทศไทยเขาก็กลัวกันนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ฟอร์มสวีเดนเนาะ ก็ไม่เห็นเขาไม่กลัวนะคะทุกคน
Ja,
<coughs> มันมีกลิ่นนะคะทุกคนจ๋า
ge det bara.
แต่ไม่รู้กลิ่นอะไรนะคะมันเหมือนกับ หรือว่าต้นดอกไม้อะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะ